เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างทุกกระบวนการ เดี๋ยวสิมาห้อยเชือกให้ แถมเชือกให้พร้อมเด้อ อันนี้ เดี๋ยวสิมาบอกวิธีการ เฮาได้ไปแล้วเฮาเฮ็ดจังใด เฮาได้ไปนะ ให้คุณมาไข ไขเบิง ไขเบิงแล้วก็เอาไปล้างได้ เอาไปล้าง เอาไปซักได้ เอาแบบบ่ต้องซักแห้งปานใดเด้อ มือถูมือลูบเอาล้าง ขี้โป้งขี้ฝุ่นขี้ฝอยออก ส่ำนั่นล่ะ <laughs> ส่ำนั่นล่ะ นี่ อันจะเป็นแบบ อันนี้เป็นกระติบข้าวไม้ไผ่ เป็นกระติบข้าวไม้ไผ่บ้าน อันนี้ก็มีการทาแลกเคลือบเงาให้ด้านนอกเด้อ ด้านในบ่ได้ทาบ่ได้เคลือบหยัง ด้านในมีการอบลมควันให้เรียบร้อยนี่ นี่ ด้านในก็ไม่ได้เคลือบอะไรเป็นสีธรรมชาติ ใช้ได้ ใช้ได้แบบปลอดภัย นี่สีธรรมชาติ ข้างในเป็นกระติบข้าวสีธรรมชาติ อันนี้ก็ว่าง ว่างมาก ว่างมากมาย ก็มีรอบนี้มีอยู่สี่ใบ มีอยู่สี่หน่วยเด้อ รอบนี้ อยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าส่งฟรี ขอคนสะดวกโอนเด้อ พร้อม พร้อมส่งเลย อันนี้นะ พร้อมส่งเลย ถ้าโอนมื้อนี้ก็สิส่งให้มื้ออื่น ถ้าโอนมื้ออื่นก็สิส่งมื้อต่อไป เนี่ย อันนี้ก็สิมาห้อยเชือก มาห้อยเชือกเตรียมถ้าเจ้าของ ถ้าเจ้าของผู้ใดสิมาเอา มารับไป ขนาดเออลืมบอกขนาด ขนาดอยู่ที่ห้านิ้วครึ่ง ห้านิ้วครึ่ง ก็หน่วยใหญ่อยู่เด้ นี่ ถ้าได้ไปก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จสมบูรณ์ถือได้มีเชือกไปพร้อม มีเชือกไปพร้อม เดี๋ยวสิห้อยให้ นี่เรียบร้อยแล้วสี่ใบสี่หน่วย รอบนี้มีสี่หน่วยกระติบข้าวไม้ไผ่บ้าน ขนาดอยู่ที่ห้านิ้วครึ่ง หนึ่งเก้าเก้าส่งฟรี ขอคนสะดวกโอนเด้อ พร้อมส่งเลยนะวันเนี้ย พร้อมมากมายเลยเนี่ย กระติบข้าวไม้ไผ่บ้าน